เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช สมาชิกวุฒิสภาก็ขออนุญาตอภิปราย ในรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของ อี อี ซี นะครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องขอชื่นชมกับโครงการนี้ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่เกิดขึ้น ระดับ super big ต่อจาก Eastern Seaboard เมื่อ สามสิบ ปีก่อนนะฮะ ก็เป็นความคิดที่เริ่ม ของพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาตั้งแต่เป็นนายกครั้งแรก แล้วก็ได้จัดตั้ง โครงการนี้มาผลักดันมาจนถึง ในสมัยนี้ ได้คืบหน้าไปอย่างน่าชื่นชมนะครับ มันก็ต้องถือว่าโครงการ อี อี ซี นี่เป็น แฟลกชิพของความพยายามที่จะทำให้ ประเทศไทยเป็น ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อย่างแท้จริงนะฮะ ด้วยโครงการขนาดใหญ่ที่รวมการลงทุน รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพื้นที่เดียวกัน ในสามจังหวัด ถ้าไม่มีโครงการนี้ ป่านนี้เราอาจจะ ไม่สามารถผลักดันเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและการผลิตของเราให้ก้าวมาสู่วันนี้ได้และในอนาคตได้ ต้องขอชื่นชมท่านเลขาธิการ อี อี ซี ด้วยนะครับ ซึ่งท่านก็ได้อยู่กับโครงการนี้มา ตั้งแต่ยังรับราชการอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ เป็น ผู้ที่ทำให้โครงการสามารถพัฒนา จนวันนี้เราได้เซ็นสัญญาในโครงการใหญ่ๆ หลายโครงการอย่างที่ท่านได้เรียนชี้แจงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถไฟเชื่อม สามสนามบิน หรือว่าการปรับปรุงสนามบิน การปรับปรุงท่าเรือต่างๆ ประเด็นสองสามประเด็นที่ผมอยากจะกราบเรียนเพิ่มเติม ประเด็นพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรม ผมเคยเป็นประธานคณะกรรมการ นิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเมื่อสักสิบห้าปีที่แล้วนะฮะ ก็ทราบดีถึงความจำกัดของพื้นที่ใน ในเขตสามจังหวัดนี้หรือในเขต Eastern Seaboard อย่างมาบตาพุดนี่สมัยนั้นก็ต้องถมที่เพื่อทำโรงไฟฟ้า บี แอล ซี พี ปัจจุบันนี้ ก็มีโครงการที่จะถมที่ ถมทะเลนะครับออกไปเพื่อทำ ท่าเรือ อุตสาหกรรม เป็นเฟสที่สามของมาบตาพุดซึ่งก็ได้มีการลงนามไปแล้ว มันการถมทะเลนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะที่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าท่านไปที่สนามบินอินชอนก็จะเห็นว่า พื้นที่ตรงนั้นนับไป สุดลูกหูลูกตาที่ถมเป็นทะเลออกไปเพื่อสร้างสนามบินสร้างเมืองใหม่ของอินชอน หรือในสิงคโปร์ก็มีหลายพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ถมทะเล มันเราก็ต้องคิดถึงประเด็นเหล่านี้ด้วย ยิ่งเห็นข้อมูลของท่านบอกว่าเหลือที่ที่ยังจะใช้ ให้เช่าให้ซื้อได้อีกแค่หมื่นกว่าไร่ในส่วนที่จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะ มันตรงนี้ก็ต้องคิดถึงเรื่องการถมทะเลด้วย ในเรื่อง ของการ ย้ายฐานการลงทุน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะฮะ อย่างที่ท่าน เสรีนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านที่ได้อภิปรายไปแล้ว ปัญหาการเมือง ปัญหาการเมืองกระทบกับการตัดสินใจในการลงทุน ของนักลงทุนจากต่างประเทศนะฮะ มันในระยะไม่กี่วันนี้เราจะเห็นข่าว Panasonic จะย้าย ไปลงทุนที่ประเทศอื่นนะฮะ หรือเมื่อสักเดือนที่แล้ว ทางบริษัท Mercedes-Benz ก็ตัดสินใจที่จะยังไม่ ลงทุนในเรื่องของการทำรถไฮบริดในประเทศไทย แต่นั้นเป็นเพราะว่าเงื่อนไข บี โอ ไอ ของเราที่เกี่ยวกับรถ อี วี เนี่ย ยังค่อนข้างจะไม่จูงใจนักลงทุนเลย ซึ่งที่จริงแล้ว อี วี หรือรถไฟฟ้า ที่ไม่ใช้แก๊สเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมหลักใน สิบ ปีจากวันนี้นะฮะ มันก็ต้องเตรียมการตรงนี้ ถ้าเราไม่ให้สิทธิประโยชน์ ที่ ประเทศอื่นเขาให้กัน อย่างในจีนนี่เขาต้อง ให้เงินกับผู้ซื้อรถ เป็นเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการให้ยอมเสียสละ เพราะการใช้รถ อี วี นั่นก็ถือเป็นผู้เสียสละที่จะ สร้างโลกสีเขียว แต่ท่านอาจจะต้อง ซื้อรถที่แพงกว่ารถปกตินะฮะ แต่ก็เป็นสิ่งซึ่งจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน แม้การย้ายฐานการลงทุนของบริษัทก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง ผสมกับโควิดที่เกิดขึ้นในปีที่ปีนี้และอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี การลงทุนจากต่างประเทศผมคิดว่า คงน่าจะช้าลงนะฮะ อย่างที่ทางกรรมาธิการของเราได้ เรียนได้ทราบแล้ว ย่อมมีผลกระทบแน่นอน เพราะบริษัทต่างๆทั่วโลกก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของการ ที่จะ มีการลงทุนเพิ่มเติมขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะลดการลงทุน แม้แต่อุตสาหกรรมด้านการบินเอง ก็ตกงานกันก็ปลดคนก็ขาดทุนแล้วก็ปิด สายการผลิตไปค่อนข้างมากเหมือนกัน มันตรงนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้อง ให้ความสำคัญนะครับ ในเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะกราบเรียน คือเรื่องการพัฒนาบุคลากร ผมอ่าน ในเอกสารนี่ซึ่งมีอยู่หลายแห่งนะฮะที่พูดถึงการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร ที่จะให้มีขีดความสามารถในด้านดิจิทัลในด้าน ขีดความสามารถที่สูงขึ้นนะฮะเพื่อที่จะไปทำอุตสาหกรรมต่างๆที่อุตสาหกรรมใน New S Curve บ้างอะไรบ้าง แต่เท่าที่อ่านดูแล้วเนี่ย ท่านพูดถึงการร่วมมือกับกระทรวงแรงงาน ความร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการ ความร่วมมือกับกระทรวงอว แล้วก็ทางสถาบันอื่นๆ แม้แต่สถาบันต่างประเทศ แต่ท่านไม่ได้พูดถึง ที พี คิว ไอ เลยนะ Thailand Professional Qualification Institute หรือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งเป็นองค์กรมหาชน ซึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยตั้งขึ้นมา สิบ ปีแล้วนะฮะเพื่อมาทำมาตรฐานวิชาชีพ ซึ่งอันนี้สำคัญกว่ามาตรฐาน ในทางการศึกษาหรือหรือประกาศนียบัตรหรือปริญญาบัตร เพราะถ้าท่านต้องการคนไปทำงานในโรงงาน ท่านก็ต้องการคนที่ทำงานได้จริง มันมาตรฐานของ สถาบันคุณวิชาชีพเนี่ยคือมาตรฐานที่เขาวัดจาก การฝึกการสอบนะทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎีในการที่จะทำงานได้จริง ตาม ระดับหรือเลเวลนะซึ่งอาจจะมี หนึ่งถึงเจ็ด หรือ หนึ่งถึงเก้า ก็แล้วแต่ สอดคล้องกับมาตรฐาน วิชาชีพของประเทศนะอันนั้นเป็น national qualification แต่สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่วัดว่าคนสามารถจะทำงานได้หรือไม่ได้ แล้วก็เป็น แรงจูงใจที่จะทำให้เขา ที่จะสอบที่จะพัฒนาตนเองให้ขึ้นไปสู่ระดับการทำงานที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การบินอย่างที่ท่านพูดถึงอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เป็นไฮเทคอยู่ใน อี อี ซี เนี่ยมันตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่า ต้องให้ความสำคัญกับมาตรฐานเหล่านี้ เราจึงจะได้คนที่ไปทำงานได้จริง ไม่ใช่คนที่จบออกมามีปริญญา แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ เข้าไปทำงานในด้าน ปฏิบัตินะฮะได้เท่าเทียม และสุดท้ายก็อยากจะ เรียนถามถึง อี อี ซี คิว อี ซี ไอ นะครับในด้านของ ดิจิทัลนะฮะ อี ซี ดี เนี่ยว่า สวน digital park อันนี้ของท่านเนี่ยดูแลพื้นที่จะค่อนข้างน้อยมาก เจ็ดร้อย กว่าไร่เนี่ย แล้วก็ ถ้าเราจะให้บริษัทต่างๆมาตั้งจริงๆเหมือน เหมือนอย่างที่ในอเมริกาหรือใน จีนเนี่ยนะฮะมันจะต้องให้บริษัทมาทำธุรกิจในนั้นเลยเป็นบริษัทที่ไฮเทคที่ใช้ดิจิทัลอะไรก็ตามก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็ จึงไม่แน่ใจว่าท่านมีความมุ่งหมายเพียงแต่ต้องการในเรื่องของดิจิทัลอย่างเดียวหรือว่า ให้อุตสาหกรรมเข้ามาตั้งบริษัทมาตั้งโรงงาน ที่จะเป็นฐานผลิตหรือเป็นอย่างน้อยก็เป็น headquarter ของเขาในการที่จะดำเนินการในเรื่องของ อุตสาหกรรมด้วยเพราะท่านใช้คำว่าเป็นอุตสาหกรรมและ digital park นะครับก็ฝากกราบเรียนไว้สองสามประเด็นครับขอบพระคุณฮะ